ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านพบกับผมมิสเตอร์ Shinobinon อีกแล้วนะครับ โซเชียลของเราทุกวันนี้ผมคิดว่ามันชักจะอยู่ยากขึ้นทุกทีแล้ว การละเมิดกันผ่านทางโซเชียลมีเดียมันก็มีบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีคนพยายามที่จะ ผลักดันประเด็นนี้นะครับ แล้วก็ให้มีการละเมิดกันน้อยลงเพื่อสังคมโซเชียลที่ดีขึ้น แต่วันนี้เรื่องที่จะมาพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมคิดว่าตอนแรกไม่อยากจะมาพูดอะเพราะว่ามันดูแบบ ดูมันไม่น่าจะมีอะไรอะแต่ว่าคือมันอดไม่ได้จริงๆอะมันโอ้โห อะไรกันวะ แบบโซเชียลเรามันมาถึงขั้นนี้กันแล้วเหรอ เรื่องนี้ครับผมซึ่งกำลังดังทางอินเทอร์เน็ตเลยนะครับผมซึ่ง เป็นแฮชแท็กแฮชแท็กหนึ่งครับใน Twitter นะครับซึ่งแฮชแท็กคำว่าหอมนั่นเองนะครับผมคำว่าหอมเนี่ยแหละครับทั่วไปนะครับผม คำว่าหอมในราชพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานมันมีอยู่3ความหมายนะครับผมความหมายที่1คือหอมมันชื่อไม้ล้มลุกอะครับผม ประมาณว่าหอมใหญ่หอมหัวใหญ่อะไรอย่างงี้หรือชื่อกล้วยหลายพันนะครับผมซึ่งมาจากกล้วยป่าประมาณว่ากล้วยหอมฮองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีความหมายหนึ่งอะครับผมหอมความหมายที่2ก็คือเป็นการจูบการได้รับกลิ่นที่ดีหรือมีกลิ่นดีซึ่งตรงข้ามกับคำว่าเหม็นนะครับผมก็ประมาณนี้แหละอะแล้วทีนี้มันแปลกตรงไหนอะมันแปลกตรงที่ว่ามีคนเอาคำว่าหอมเนี่ยไป เม้นตามรูปพวกผู้หญิงที่แบบถ่ายรูปแบบโชว์เขาเรียกว่าไงอะโชว์รักแร้โชว์อะไรอย่างเงี้ยรักแร้ขาวๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับแล้วทีเนี้ยก็เขาก็เม้นไปประมาณว่าหอมแต่ว่ามันไม่ได้เม้นหอมธรรมดาเนี่ยครับมันมีการเว้นด้วยมันมีการเว้นซึ่งผมพูดตรงๆอะไม่เข้าใจว่ามันจะเว้นกันทำไมไม่รู้ดิคือแบบพิมพ์หอมธรรมดาปกติแบบที่มันพิมพ์กันทั่วไปเนี่ยมันก็ได้หรือเปล่าตอนแรกเนี่ยหลายคนเขาก็สงสัยนะครับว่าทำไมหอมมันถึงแบบ มันเป็นคำที่แบบเหมือนเป็นการคุกคามทางเพศอย่างเงี้ยครับผมแล้วมีคนเนี่ยไปตีความประมาณว่าคำว่าหอมเนี่ยหออมเนี่ยมันย่อมาจากคำว่า อวัยวะเพศหญิงเนี่ยอูมมากซึ่งผมไม่ขอพูดคำนั้นนะเดี๋ยวคลิปผมติดเหลืองอีกซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคือคนแปลความหมายเนี่ยคือผมไม่เข้าใจนะว่าเขาแปลถูกหรือเปล่าหรือมันอาจจะถูกก็ได้ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ไงและเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกคำว่าหอมเนี่ยก็ ผ่านไปแล้วก็พอเข้าใจได้อะว่ามันเขาเรียกว่าไงเอามาใช้ในทางที่แบบเป็นการคุกคามทางเพศผู้หญิงจริงๆซึ่งถ้าเกิดมึงเขียนเว้นวรรคแบบนั้นน่ะแต่ว่าคราวนี้มันมีอีกคำนึงซึ่งผมแบบเฮ้ยมันอะไรกันวะคือคำว่าขอบคุณครับตอนแรกสิ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยนะไม่เข้าใจเกี่ยวกับไอ้คำว่าขอบคุณครับเนี่ยอย่างแรกที่ผมไม่เข้าใจคือจะเขียนเว้นทำไมคืออันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะคือเขียนเว้นทำไมมันเป็นภาษาแบบวัยรุ่นเหรอหรือมันยังไงคือ พิมพ์ติดกันหมดไม่ได้เหรอแล้วผมก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมไอ้เม้นแบบขอบคุณครับเนี่ยทำไมบางทีต้องไปเม้นแบบใส่รูปผู้หญิงสวยๆอ่ะไม่รู้ดิคือมันมีอะไรให้ขอบคุณนะคือแบบว่าคุณถ่ายรูปแบบนี้เซ็กซี่ดีแล้วก็แบบผมชอบขอบคุณครับที่ถ่ายมาอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ แต่ก็นั่นนะครับผมมันมีพจนานุกรมอะครับ มีคนแปลความหมายคำว่าขอบคุณครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ก็นั่นแหละ ซึ่งก็ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนแปลนี่คือมันแปลความหมายมาถูกหรือเปล่า แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละบางทีอาจจะแปลมาถูกก็ได้ ถ้าเกิดมันถูกจริงมันก็ดูเป็นการคุกคามจริงๆนั่นแหละ เอาจริงๆนะ คือถ้ามองในมุมฝ่ายหญิงเนี่ยมันก็เข้าใจแหละว่าไปเม้นแบบเหมือนเว้นแบบนั้นน่ะ แล้วคือถ้าเกิดเขาจะคิดไปอีกเขาจะคิดไปเรื่องนั้นมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอกอ่ะ เอางี้ก่อนจบคลิปผมขอเสนอทางออกให้กับทั้งสองฝ่ายอ่ะ ฝ่ายผู้ชายถ้าเกิดสมมุติว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยคือเขาไม่ชอบเม้นแบบจำพวกหอมหรือขอบคุณครับหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะคือก็ไม่ต้องไปเม้นแค่นั้นพออ่ะก็ถือว่าเป็นการแบบอาตัดปัญหาไปคือ อ่ะคุณผมโพสต์ไปแล้วแบบคุณคิดมากอย่างเงี้ยก็อ่ะ ไม่โพสต์ก็ได้ จะได้ไม่ต้องมาเป็นประเด็นอะไรกันจนทุกวันเนี้ยแต่เอาจริงๆนะคือถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบต่อไปจะเหลือคำอะไรให้โพสต์นั่นดิ ผมก็คิดนะ <laughs> และสำหรับฝั่งหญิงบางคนนะครับเดี๋ยวผมพูดของแนวฝั่งชายบ้างครับผมที่แบบมีคอมเมนต์หญิงไปแบบว่าโพสต์รูปผู้ชายหล่อๆประมาณว่าแบบน้ำเดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันดูเป็นการไอ้นี่หรือเปล่าแบบคุกคามด้วยหรือเปล่าซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นการคุกคามด้วยแหละแต่ว่ามันต้องดูว่าทางฝ่ายชายเขาโอเคหรือเปล่าถ้าเกิดฝ่ายชายมันไม่โอเคก็ไม่สมควรอ่ะมันก็เหมือนกับคำนี้แหละไอ้หอมกับขอบคุณครับเนี่ยผมว่าถ้าเกิดฝ่ายหญิงไม่โอเคก็คืออย่าไปพูดเลยมันเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมีปัญหากันเปล่าๆก็เปลี่ยนคำอื่นก็ได้เพราะว่า คำอื่นก็มีอ่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยคือไอการเขียนเว้นเนี่ยคือผมไม่ก็อย่างที่ว่าเนี่ยคือผมไม่เข้าใจคือจะเขียนเว้นทำไมคือถ้าเกิดเขียนแบบหอมแบบกลิ่นหอมอะไรเงี้ยมันก็ติดกันไปติดกันไปเลยคือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเว้นไงต้องเว้นไว้ไงนี่แบบเนี่ยผมงงตรงเนี้ยและสุดท้ายอะครับผมคำพูดของผู้หญิงบางคนที่บอกประเด็นเนี้ยบอกว่ามันคนละกรณีกันซึ่งผมคิดว่ามันคนละกรณียังไงอะมันก็คุกคามเหมือนกันหรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันแบบ มันก็กรณีเดียวกันอ่ะมันไม่ใช่คนละกรณีกันเลยอ่ะโอเคผมก็ขอจบตรงนี้แล้วกันเพราะว่าดูแล้วโซเชียลก็เริ่มอยู่ยากขึ้นทุกทีแต่ว่า เราทุกคนเนี่ยควรจะให้เกียรติกันในสังคมนะครับผมถึงแม้ว่าในโซเชียลเนี่ยเราสามารถจะโพสต์อะไรได้ครับก็ถ้าเกิดใครถูกใจก็กด Like กด sub กันได้ก็โอเคผมพูดแค่นี้แหละปวดหัวมากๆพอละ โอเคก็สวัสดีครับ